โอ้ ปู่จะแม่นฝันแม่ครูฝันแล้วก็เลยบ่เว้าย้ำ
ปูปูฤาษีรังแตกครับหรือว่าปูเททองฝัน
ปู่ฤาปู่ฤาษีรังแตนฉายาปู่เททอง
ครับ ครับผมฝัน
ค่ะเพิ่นมามื้อนี้ ก็คือ แม่ครูก็ฝันแล้วล่ะฝันฝันแต่โดนแล้วแต่ว่าก็เลยบ่เว้าย้านมันบ่คิวนะ
ครับผม ครับ
บัดทีแรกแม่ครูฝันเนี่ยคือเลขเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งจังซี้
อ่า
เจ็ดหนึ่งเบิ่งไปเบิ่งมาเอ้าเอ้าว่ามันเลขออกเจ็ดหนึ่งเราไปเบิ่งเลขเจ็ดคืออยู่ทางหน้าซั้นเลขอยู่ท้าย แต่มันหนึ่งสองหรือศูนย์สองแม่ครูฝันแม่ครูก็เลยแล้วไป
ครับ
บัดนี้ปู่เททองเนี่ยเพิ่นโทรศัพท์เข้าแล้วว่ามื้อคืนนี่เดะว่าสิมาบ้านแม่ครูว่าซั้น จั่งใดจั่งไปฝันว่าซั้นฝันว่า สิมาจ้างหมอลำแม่ครูกับอั่นหมอลำสมจิตว่าซั้นสิสิจ้าง สิจ้างไปลำอั่นอั่นอั่นอยู่เทิงสวรรค์ว่าซั้นไปอยู่สัตว์จาตุมว่าซั้นว่าจาตุมมหาราชิกาฮ้วย บ่หาแต่ไปหายากดอก อั่นบอกปู่นี่ก็แล้วดอกปู่เลยว่า แต่ว่ามีเงินบ่หลายเดะว่าซั้น สิไปจ้างจ้างเท่าใดเจ็ดร้อยสิบสองบาท
เจ็ดร้อยสิบสองบาท
อ่านั่นล่ะปู่เททองฉายาเพิ่นปู่เททอง
ครับ ฝันว่าไปจ้าง
ร้อยสิบสอง
เจ็ดร้อยสิบสองบาท
หมอลำ พ่อสมจิตนะครับเจ็ดร้อยสิบสองบาท
สองหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
บัดนี้มันเข้ากับความฝันแม่ครูว่าบัดที่แรกว่าเจ็ดหนึ่ง
เพื่อไปเล่น ให้กับเทวดา
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเลยไปอยู่ทางหน้าแต่แม่แม่ครูเลยไปว่าเจ็ดร้อย
ที่อยู่บนฟ้าได้ชมกัน
เจ็ดศูนย์สอง
นี่คือในความฝันนะครับของปู่เททอง
เจ็ดหนึ่งสอง นี่ล่ะอันนี้ก็ให้เป็น
ท่านได้ฝันไว้
แนวทางนะคะอันนี้คือนิมิตฝัน
ครับผม
บ่แน่เด้ปู่เททองเราเคยฝันคิวงวดก่อนงวดอันฉายาปู่เททองหยัง ก็นิมนต์เพิ่นมาสันเขาจั่งซี้ล่ะวันที่เก้าธันวาเนาะ
ครับ
เราเลยฝันว่า
ผู้สั้นเขาบอกได้ไหม
ค่ะเพิ่นเพิ่นเทเททองลงมาหน้าบ้านแม่ครูว่าซั่นเจ็ดศูนย์ ค่ะอันนั้นมันเลยออกเจ็ดศูนย์นะงวดก่อน งวดแต่หลายปีแล้วล่ะเจ็ดศูนย์เลยเลยได้ตั้งชื่อว่าฉายาปู่เททองนี่นะ ค่ะปู่ธรรมเนียง หรือว่าฉายาปู่ฤาษีหลังแตกนะคะ
ครับผม
นี่แหละฉายาของเพิ่น อันนี้เฮาก็ ให้เป็นแนวทางนะคะให้เป็น
ครับ
ครับ
แนวทางหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้
เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณเอานะครับ
ซ้ำเลขรถแดงปู่ล่ะเจ็ดศูนย์เอียงกับศูนย์เจ็ดหนึ่งสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ท่านใดชอบก็ไปหยิบจับเอานะครับ เจ็ดหนึ่งสองและเจ็ดศูนย์สองอย่าลืมนะครับ
แล้วบัดนี้ปู่ธรรมเนียงฝันว่าเพิ่นสิมาจ้างหมอลำแม่ครู ทางเทพเพิ่นมาถามมาจ้างว่าซั่นไปลำอยู่เทิงสวรรค์ว่าซั่นว่าว่า
อื
ว่า
ม
อันนั้นมีแต่สันจาตุมมาแล้วเพิ่นมักว่าซั่น
ครับ
แต่ว่ามีเงินอยู่เจ็ดร้อยสิบสองบาท
เจ็ดร้อยสิบสองค่ะ
ว่าซั่นปู่ว่าเออผ่านปู่ก็ได้ดอกว่าซั่นปู่เลยว่าผ่านปู่ก็ได้เดี๋ยวสิไปบอกแม่ครู
เอฟซี
เจ็ดร้อยสิบสองบาท
ว่าซั่น เออนี่ก็ก็ตรงกับรถมาแดงเนาะ
ครับผม
แต่ว่าแน่ปู่อาจจะให้ปู่ธรรมพะเนียงนิมิตฝัน
ครับ
ให้ได้มาบอกให้ เอฟ ซี ฟังนะคะเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะถือว่าเป็นบุญเด้อคันแม่นออกอีหลีเนาะ
ครับ
บ่มักก็อดสาเด้อค่ะหนึ่งสองค่ะ
หนึ่งสอง
แม่ครูก็ยังบ่แม่ครูก็ยังบ่มัก
เจ็ดหนึ่งสอง หนึ่งเจ็ดสองหรือว่า
เอ่อ
สองหนึ่งเจ็ดสั่นครับครับไปกัน
เจ็ดหนึ่งสองสองหนึ่งเจ็ดล่ะค่ะ
ครับมา
นั่นล่ะค่ะโชคดีค่ะจักหน่อยนะคะรอติดตามไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ชมบรรยากาศเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
รอ ดูแลวก็บายสี
ครับไฟสีนะครับจัดอย่างสวยงามนะครับ
อย่างสวยงาม บายสีเทพนะคะ
ครับ
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ
ดูสีนะครับว่าครับลายลายนะครับ ไฟสียัง
ครับที่อยู่ข้างหน้านี้คือใบสีเทพนะครับ
โอ้มันนี้กูเอากุญแจลงมานำ
ใบเทพ
อืมอันนี้กุญแจเบอร์สิบเก้า
ใบสีทอง
กุญแจเบอร์สิบเก้า
ค่ะเบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเจ็ดอยู่หอปูนี่บ่ได้เอามาอยู่หอปูนี่
ครับผม ครับ
ก็ได้เอาลงมานะคะนี่
ครับผม
มื้อนี้ก็บ่แน่ครับบ่ลงทรงลงเต้น
ครับ
ก็ก็จังรอเบิ่ง
ครับ
จักแต่แม่ครูสิเต้นขึ้นบ่ขึ้นก็บ่รู้จัก
ครับเดี๋ยวรอติดตามอีกทีนึงนะครับ
<laughs>
ค่ะรอติดตามให้ให้รำไหว้ซะก่อนนะคะรำไหว้
ผม อ่า ครับผมให้แม่ครูเพิ่นพักผ่อนเล็กน้อย
ครับ
บวงสรวงซะก่อนค่ะ
ครับก่อนที่จะเริ่มเอ่อถวาย
ครับช่วงนี้ก็ พักผ่อนหย่อนใจกันไป
ครับ
ทานข้าวทานปลากันนะครับ ก็ สี่ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ
สำหรับที่นี่แอดยิมกะขอสวัสดีครับ
ครับเกี่ยวกับแอร์กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
ของคุณเอมมี่ป่ะครับ คุณเอมมี่นะครับผม อ่าครับเป็นโรงท่านไก่ครับน้ำมันพืช โอ้พวกดนตรีนะเนี่ยแอดทีมเป็นเขาแถวด้วยกัน โอ้แม่จอยไข่มดแดงให้รางวัล หาไปแล้ว โอ้ถามนะไปก่อนครับไปครับ จิ้มเข้าไปแล้วเนี่ย มาเด้อมาเด้อ น้องหญิงน้องหญิงนางเอกเข้ามาเข้ามา เอาอีกแล้ว มาสหายเนี่ย มันซอยได้หลายมือเนี่ยนี่ทั้งวันละอาบทั้งนำขอบคุณคุณเอ็มมี่นะครับเด้อครับทั้งแม่คู่น้ำปลาครับขอบคุณครับ หมอบอกไงนะเดียว อ่าสวดสวดครับให้น้องยู่ ยู่นี่นะครับเนาะ ครับอ่าขอบคุณมาตันวาน้องยูรีวาให้เพิ่มอีกก็ได้ ที่ลาไปเขา ไปเขาแถวของไทยกันมาไปเขาแถวของไทย
เปิดเพลงอะไรยังกับเพลง
ห่างกันซัก
พักแม่ห่างกันได้
ครับโซโล่ไปก่อนครับจะเฝ้า ครับได้ทุกคนนะครับเด้อหลายครับมือนี้ทั้งผลไม้นะครับที่ เอฟ ซีนะครับจากอุตรดิตถ์นะครับบอกมาเห็นลงท่าน ครับกวางใส่ถุงนะครับอ่าซอยกันครับซอยกัน ครับแม่ห้างกระสร้างครับผม เอ้าผู้ใดโยกผู้ใดโยกได้หลายเนี่ยแม่พูดไก่นักเวลาสองตกได้โยกครับเฮ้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  โอ้เห็นแล้วที่ได้สองขวด เฮ้เฮ้
แม่ห้างจำเจ้า อยากสิเอาเป็นลูกเป็นเมีย ให้ว่า ได้มาเป็นเมียของอายได้
สอง
มักแห่งแต่ ให้บ่ให้ตีลูกสิบ่มี มาพบเจ้านี่น้องแม่หา
ครับลอตเตอรี่ครับมาขอแถวนะครับเด้อลอตเตอรี่ เสียหวนใส่น้อเสียหวนมาขอแถวนะครับเด้อ
เป็นแม่ค้างแต่บ่ได้ค้างเพื่อกันพอ ลูกบ่มีพอ เขาถิ่มเขาพา ลูกไป
เก้วันเราก็ยอมกันเสียเองเนี่ย
ที่ผ่าน
หลวงพี่ นิมนต์เด้อสามลูกเดี๋ยวมาเด้
ใหญ่ ไผไผ กับคง
เอาเบี้ยไม่ออกเอาเบี้ยไม่ออก
ยังเจ้า ไปสิเว้า สิว่า แต่อายคนนี้ ฮักหมดใจ
ไอ้แม่ไอ้บอกแม่ เอา ก็ถึงเลขทั้งหมดนี่มา อ๋อ เอาเรื่องเอาที่ว่าถึงเลข คือว่าเอาอย่างเอาเลย
แม่ห้าง เจ้าน้อง อยากมีพอ อายขอรัก
น้องเป็นแม่ค้างใจยังว่างจากคนเข้าใจ คันเอาผัวใหม่ย่านเป็นคือผัวเก่า
ว่าหามาว่าหามา
ให้มันสำราญหัวใจก่อน เมื่อนี้ไปแตกแล้ว แม่ห่างใหญ่ขอทำใจ
ขอเสียงแม่ห้างใจให้ว่างรับได้เสมอ เฮ้เฮ้ได้มาเจอ กับ